สวัสดีครับ พบกับจ่าภูมิคุมเซิง นะครับในช่องสี่หนุ่มคุมเซิง บันเทิงกินเที่ยว นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาเยี่ยมชมควายงามนะครับควายสายพัฒนาอีกคอกหนึ่งนะครับ ออยู่บ้าน
ได้บักหยังมาเสียไงวะคุณ
นาอีแปง ตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ใส่เบิ้มพันล้านไหมพอเนาะ
มื่อนี้ก็มากับหมออันควายใหญ่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ ไปพี่น้องครับตามผมไปเบิ้งครับผม เบิ้งพี่น้องครับควายงาม
เบิ้มสามพันห้าสามพันห้า
เบิ้งควายเพิ่นครับใหญ่บ่พี่น้องครับ
มันเป็น
คอกบ้านๆนะครับแต่ว่าควายก็ พอเบิ้งพี่น้องครับ
ได้ได้ไหมท่านไหนไหนพอ
ตัวใดตัวใดลูก
เอาได้ไปพอ
ตัวใด
สิซื้อสิซื้อแม่นี่เลยพอ
ตัวนี้บ่
เบิ้งควายเพิ่นครับ
เมื่อไหร่พ่อเสริมแข่งก่อนเพลง
<laughs>
มื่อน่ะพุ่มกันเลย
มันบ่โหดเบิดหรอวะอีพอ นี่พอ
นะ
มันบ่โหดเบิดหรอวะมันหนาวเลย
โอ้หนาวเลยลงน้ำดิลงน้ำมันคือแห้งมัน
เบิ่งเพิ่นควายเพิ่นครับ บ่ ได้บ่ป่าครับ
พอกินนี่เลยพอกินอยู่จ้ะ
โอ้แต่ว่าหนาวขึ้นลงไหนผมยังเงืดอยู่
พ่อพ่อก็เป็นคนเก่าอยู่ดิ มื่อน่ะพุ่มก็จากอยู่ว่า
<laughs> ครับ ครับ
หนาวก็ลงได้
อืม
นี่สบายแนวแก่หนาวเลย
คือเขา คือเขาว่านั่นหมออัน
ครับผม
คือเขาไปคือเขาน่ะทุกมื้อก็ได้
อืมพี่น้องครับควายเพิ่น แต่ตัวงามๆนะครับ อันนี้ลูกตัวใดก็คืออันตัวนี้
ตัวไหน ตัวเมียสาวลูกมณีแดง
นี่ครับพี่น้องอันนี้ลูกมณีแดงพี่น้องครับคนน่ะควายเพิ่น แม่สาว อ๋อ ตัวนี้เพิ่นว่า
นี่ว่าสมขึ้น
ลูกบ่รู้คือกันตัวนี้ครับเพิ่นซื้อมาใหม่ นี่ครับตัวนี้ลูกมณีแดงครับแข้งขาใหญ่ตัวนี้ครับเขา นะครับเขาใหญ่ แม่สาว นะครับมันในสิมาผสมตัวนี้ครับนี่หมออันเพิ่นสิมาผสมเทียมตัวนี้
เขาก็เป็นตะขาด นี่เขาสำรองไว้พอ
นี่ครับ
นี่หมออันนี้แล้วนะก็ว่าพวกนั้นบ่
<laughs> เบิ่งน้ำบ่เป็นมาแบบนี้
บ่ เดินเดินได้อยู่
<laughs> ได้อยู่
ได้ไม่ได้ นะ
ครับ
ครับผม
ครับครับครับ นี่ครับหมออันกำลังสี
บ่ขาดดอก
แต่งเข้าแต่งอย่างมัน
น้อยๆ
ช่วงนี้ก็อากาศหนาวพี่น้องครับก็ให้ดูแลสุขภาพน้ำแน่พี่น้องนะครับ อากาศหนาวเปลี่ยนแปลง นะครับใส่เสื้อหนาๆพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็น อากาศหนาวนะครับช่วงนี้ก็โรคโควิดนะครับ สิบเก้า ก็ระบาดในรอบสองพี่น้องก็ ระมัดระวังนะครับ
ขายคนนี้ด้วย
นะครับตัวนี้ก็งามพี่น้องครับ นะครับ นี่ครับหมออันข้อใหญ่ครับนี่นี่ครับนี่หมออันโชว์เพิ่นนี่ครับหมออันนี่ครับเหมือนเตียงตัวรอได้ครับมันนี่
ครับ
นะครับ นี่ครับหมออันเพิ่งกำลังสิ เตรียมตัวนะครับ
เสือบริษัท เอ จี แคทไลท์เซอร์วิสมั้งนี่
เบิ่ง
อันนู้นกูปอบอกคนนั้น
เบิ่งนะครับลูกตัวน้อยนี่ก็งามนะพี่น้องอ่ะตัวน้อยลูกไอ้พ่อใดนี่
กูปอลูกกูปอ
ลูกผู้ปอตัวน้อยนี่พี่น้องครับนี่โอ้ยืนดีพี่น้องครับตัวเทิงตัวแม่พ่อ
ตัวแม่
ตัวแม่พี่น้องโอ้ยืนดีวะแข้งขาตัวนี้ครับนี่ อ่ะอีพ่อมีเบอร์โทรปะ
นี่ก็จำไม่ได้
เบอร์โทรผมมันละ
แน่
เออบ่เจอ
โอ้จะเอาเบอร์หมออันลงหรอครับหมออัน
หมอนนี่มันหมอนตัว
ครับหมออันนะครับถ้าพี่น้องเพิ่นอยากมาหลินมายามน้ำสนอกว่า นะครับพี่น้องมายามนี่มาได้ไว้พ่อ
ไหน
ได้น้อยพ่ออย่างก็ฮะ
พ่อแปะ
พ่อแปะพี่น้องบ้านนาอีแปง ตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับ มาเยี่ยมมายามเพิ่นได้นะครับ ซาป่าเพิ่นก็มีพี่น้องเพิ่นสิลงป่าสู้กินดอก มื้อนี้เพิ่นก็ลงได้หลายบ่พ่อบ่หั่น
ได้หลายตัว
ได้หลายเติบเพิ่นว่าโอ้เก่งขนาดครับผู้เฒ่าลงป่า เก่งเก่งเก่งผมบ่ลงบ่ได้แล้วผมหนาว นะครับเบิ่งพี่น้องครับ ตัวนี้แม่ใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ครับ สีผสมตัวนี้มือนี้ครับนี่ อันนี้อันนี้ลูกมณีแดง
เขาให้ใกล้บ่
นี่น้องครับ ผมก็จะหาคลิปดีๆนะครับ ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ้งนะครับ พี่น้องสนใจเรื่องควายนะครับปศุสัตว์ก็ ผมก็ สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ้งถ้าผมมีเวลาผมก็สิ หาคลิปมาให้ถ่ายมาให้เบิ้งพี่น้องครับ ครับ ถ้าช่วงใดผมติดงานติดภารกิจนะครับก็อาจสิ ห่างหายแน่นะครับ นะครับแต่ก็บ่ได้ไปใส่ดอกครับพี่น้องก็ทำงานคือเก่าแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับ คอกนี่ควายเป็นงามอยู่แล้วมีควายอยู่สี่ตัวเนี่ยไปพ่อ ควายพอแปะเพิ่นมีสี่ตัวแต่ว่าตัวงามพี่น้อง นะครับ นี่ครับ
ตัดตัวแม่ทั้งเบิด
มีแต่ตัวแม่เพิ่นว่าผสมจังได๋คือได้แต่ตัวแม่ไทยพ่อ
จังว่าตา
โอ้ยมานี่เลี้ยงควายจังได๋
เขาเฮ็ดให้เนาะ
เออ เลี้ยงควายมีแต่ตัวแม่เฮ้ยออกลูกมีแต่ตัวแม่ ครับผมพ่อเลี้ยงอยู่หรอก
พักเที่ยงบ่
พี่น้องครับพื้นที่เพิ่นก็ นี่ครับคอกเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดดีปานใดเด้อครับแต่ว่าเพิ่นก็ควายเพิ่นก็ ดีอยู่ครับคอกบ้านๆเท่านี้แหละครับ คอกเพิ่นก็
ตอนนี้นะตำบลขนม
นี่ครับ
เลยผู้เป็นมาไฟเถอะ ไว้ เจ้าบึง
นี่หมอแม่ข้อ
อืม
นี่ครับ พี่พ่อเลี้ยงควายมาโดนหรอบ่
ผมจะเลี้ยงได้สามปีนะครับ
เลี้ยงได้สามปีพ่อแปะเพิ่นว่าโอ้เลี้ยงสามปีควายออกลูกโตแม่สามโตสี่โตแน่นอนของเราอยู่ด้วยครับ พี่น้องครับ เบิ่งครับ เดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่พ่อ
หกสิบสี่
ผลพี่น้องครับหกสิบสี่เลี้ยงควาย ทักบอพี่น้องครับผมอายเลยได้ผมนะ นะครับ อายุหกสิบสี่เลี้ยงควายเลยพี่น้องเพิ่นแน่นอนอยู่ด้วยครับ การเลี้ยงควายก็ยากไว้พอเลี้ยงควาย
ก็บ่ยากนี่แหละครับ
เนาะแต่ต้องใส่เวลาเนาะครับเนาะ
ครับ
ต้องใส่เวลาพี่น้องครับเพื่อมันจะออกลูกออกเต้าก็ต้อง เป็นปีเพื่อได้พี่น้องครับ นะครับอ่าถ้าผู้ใดที่มีใจรักอีหลี นะฮะในการเลี้ยงควายนะครับ ก็ต้อง คิดนะครับ คิดพอสมควรเพราะว่ามันต้องใส่เวลานะครับ นะครับ ผู้ใดที่จะเฮ็ดแบบ เล่นๆเฮ็ดอย่างกะ ว่าต้องเฮ็ดดอกพี่น้องครับเพราะว่ามันสิได้เปลืองมันเปลืองเงินครับมันแพงครับงัวควายซุมื้อนี่ก็ได้ครับ นะครับ ถ้ามีใจรักก็เฮ็ดได้พี่น้องครับ
เนี่ยพันตัวละสามสี่หมื่น
ครับ แพงพี่น้องครับงัวควายซุมื้อนี่ครับ
สามสี่หมื่นบ่ได้
นะครับ ตัวนี้ก็งามพี่น้อง
ลูกนี่ยังเอาให้ห้าหมื่นแล้วเนาะ
เบิ่งครับ
ผมว่าอยู่
ลูกมณีแดงตัวนี้กับเขางามไม่ดีครับเขาใหญ่ครับตัวแม่ครับเบิ่งท่ายืน แล้วก็ฝากติดตามนะครับช่องซีนมคุมเซิงพี่น้องครับบันเทิงกินเที่ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปใหม่ๆพี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ เบิ่งพี่น้องครับ เดี๋ยวหมออันกันสิมาผสมตัวนี้นะครับนี่ นะครับตัวขาวๆตัวใหญ่ๆนี่ตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่พอนี่ฮะ นี่ครับ ร้อยสี่สิบได้ปะ
ได้
ร้อยสี่สิบได้ครับตัวนี้พี่น้องครับเบิ่งแข้งขาใหญ่บ่พี่น้องครับ ตัวน้อยนี่ลูกมันบ่
ครับ
นี่ครับตัวน้อยๆนี่ครับ
เนี่ยบอกผู้พัน
นี่ผู้พันลูกมันโอ้ใหญ่ดีพี่น้องครับพุ่นนะ
เอาบอกบอกผู้ปอ
ผู้ปอเพิ่นว่านี่ครับ
ผู้พันมันออกเชิง
อืม
อีกนะ
ผู้ปอมันเกิดที่ผู้ปอบ่ ได้ตั้งชื่อ
พี่น้องครับ
ผู้ปอ ตายน้ำ
นี่ครับตัวนี้ลูกมณีแดงพี่น้องครับ เบื้องขายืนใหญ่บ่ครับแข้งขา พี่น้อง
มันคือว่าขยับ
คนนะแข้งขาใหญ่
ของง่ายครับของง่าย
ลูกมณีแดงนะครับตัวนี้คนนะใหญ่ดี
ที่นี่แหละสิวนอยู่
นะครับอันนี้ลูกผู้ปอกับพวกในดากใหญ่ครับ
บ่ธรรมดาเลยลูกผู้พ่อ
ครับหมออันกันนะสิ
ขยับมาอีกบ่ คือบอกผู้โดน
นี่ครับนี่ครับนี่ดากลูก
บ่มีนะ
มณีแดงพี่น้องโอ้งามไม่ดีว่ะคอยเพิ่น หมออันกำลังสิผสมครับพี่น้อง
เขาแล้วนะ มามาจับแบบ
สีสีภาคนี้เป็นสีชมพูหรือหู
อืม
จับหางจับหาง
นะครับ
เดี๋ยวไปใบ
คือว่ามาประทับ ผสมอยู่ มันบ่เอาคนเรา หนังคิดคนบ่
อะไรเขาจะเท่เหรอ ไอ้เท่จับ
พี่น้องครับกำลังสีผสม นะครับ
เดี๋ยวลูกเขาต้อนให้
เบิ่งลูกมณีแดงพี่น้อง
ผมติดเทียเดียวนะ
นะครับหมออันกำลังสีผสมครับ
สองข้างเลย เพื่อนกับผู้วัน
เขาพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำ พอปองอ่อยพี่น้องครับ
ต่อยงาม
งามครับ ลูกมณีแดงครับมึงเนี่ยครับโอ้ เนื้อหนังก็ต้องห่วง ตัวนี้ก็ ใหญ่พี่น้องครับ
ลูกผู้พอก็ว่าใส่ย่อยแล้ว
โอ้งามตัวนี้ครับเบิ่งในท่ายืนโอ้แข้งขาใหญ่ ใส่เวลาจะหน่อยนะครับตัวนี้มันเบ่งพี่น้องครับ อาศีษะทำเบ่งมันสิต้องใส่เวลาพี่น้อง แต่สังเกตง่ายๆนะครับถ้าควายขึ้นก็มันเป็นไงเพราะอาการมันควายขึ้น
เป็นก็ หาวอยากแดน
มันหาวอยาก
น้ำย่อยออก
โอ้น้ำย่อยมันออกคุณว่าน้ำจิบมันออกพี่น้อง นะครับสังเกตง่ายๆมันหาวมันแลนมันห้องอยู่บ่พ่อ
บ่
โอ้บ่ห้องนะครับบางตัว
บ่ค่อยกินเต็มที่บ่
หญ้าก็บ่ค่อยกินบ่พ่อ
แม่น
โอ้สังเกตง่ายๆพี่น้องสำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่เลี้ยงควายนะครับ เรียบแล้วเลยพี่น้องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ
กินน้ำ น้ำขนม
โอ้ไปบอกมือวันมือวันมือวันอยู่ ติดที่หนึ่ง
นะครับเบิ่งลูกมณีแดงพี่น้อง นะครับพออันควายใหญ่เพิ่นจับให้เบิ่งพี่น้อง ผักกระเนื้อหนังดีพี่น้องครับ